รถมาเนอะ คนดังนี่รถอย่างใหญ่ตึงบ่ปัดแน่นอน เตี้ย ไปปัดคนดังของผม ถ้าเฮามาขัวเหล็กเหียอี้เปิ้นจะว่าอย่าง มาตึงวันเลย บ่ต้องเกรง
หนักเก่ง
เออ บอกน้องแหละ ระวังรถปัดเนอะ น้อง น้องระวังรถปัดนะ โอ้ รถก็ยังมาติ๊กๆ บ่าเดี่ยวเนี่ย ออกไปตี้ไหนกั๋นวะ เดี๋ยวมาแล้ว เอาหยุดแล้ว มาเลย มากลางไปเลย มากลางเลย มากลางนี่ เอาโยก หนึ่ง สอง สาม เต้น อ่ะ โอ้ เดี๋ยวก่อน ไปทำงานก่ะ ไอ้ เต้น เต้นแหละ เต้น เต้นแต๊ๆ ก่ะ เต้นบัดแต๊อะ เต้น เต้น มาพี่ เดี๋ยว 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 ขอถ่ายด้วยน้อง น้องครับ ขอถ่ายด้วยได้ก่อครับ เดี๋ยวรอรถมาก่อน รอแป๊บนึงครับ มาเลย
รอๆ เนอะ
มาเลยครับ ไปถ่ายทำโรง คือเฮาไปทำโรงอะหยังครับอ้าย ผมถามอ้ายบ่ดายเนี่ย ปี้มันถาม น้องมันถามเนี่ย มาละ รถมาละ มาเร็ว ไหน มาอยู่ ปี้
มา
เลย ถ่ายกัน มา เอาเลย เดี๋ยวปี้ก็ถ่าย มาเลย มาเลย ออกมากลางๆ เนี่ย
รถมันมา เฮ้ย เฮ้ย
มาเลย มาเลย มา มา เอาถ่าย เอามาถ่ายปี้ ถ่าย ปี้ถ่ายโดยบอก มา เชิญครับ เอายืนตรงนี้เลย เอายืนคู่ได้ก่อน
ได้ ได้ ได้
ยิ้ม เต้น เอา หนึ่ง สอง เต้น หนึ่ง สอง เต้น เต้นแหละ รถจะมา
โอ้ย ยัง
เต้นแหละ เฮ้ย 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 โอ้ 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 โอ้